بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์เตาฟีกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจงมีแด่ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน ท่านพี่น้องครับ ในความเป็นมุสลิมของเรา สิ่งที่จะเป็นอาลามัตสิ่งที่จะเป็นเครื่องหมาย กับการบ่งบอกว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ยท่านพี่น้องไม่ได้อยู่ที่หมวกกะปิยะใบนี้ ไม่ได้อยู่ที่ชุดโต๊ะหรือชุดยาวที่เราสวมใส่ไม่ได้อยู่ที่เสื้อกุรง ไม่ได้อยู่ที่ ผ้าสรง แต่อาลามัตเครื่องหมายที่จะบ่งบอกว่าเราเป็นมุสลิมที่แยกจำแนกได้ระหว่างคนมุสลิมกับผู้ที่ปฏิเสธเนี่ยคือการละหมาด ดังนั้นการละหมาดจึงเป็นเครื่องหมาย การละหมาดจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าคนเนี้ยเป็นมุสลิม คนนี้ไม่ใช่มุสลิม ท่านอาจจะบอกว่าแล้วหมวกใส่ทำไม ใส่ชุดขาวทำไมใส่ชุดเหลืองทำไมใส่ผ้าใส่ทำไม การใส่แบบนั้นท่านพี่น้องถ้าท่านบอกว่าใช่ ท่านพี่น้องลองถามกลับว่า เวลามีเสียงอาซานดังขึ้นเนี่ย คนที่ใส่หมวกแบบนี้เนี่ยแล้วก็เดินผ่านมัสยิดแล้วไม่เข้าไปละหมาดเนี่ยมีไหม มันก็มีกับทุกมัสยิดแหละบางคนเดินผ่านอ้อมไปอ้อมมาถามทำไมไม่ไปละหมาด เดี๋ยวไปละหมาดที่บ้าน หรือบางทีเราจะเห็นว่าเวลาเราไปงาน ไม่ว่าจะเป็นงานการกุศลไม่ว่าจะเป็นงานน้ำชางานรณรงค์สร้างโรงเรียนสร้างมัสยิด ใส่หมวกเหมือนกัน แต่เวลาเข้าอาซานละหมาดอิชาท่านพี่น้องเราจะบอกว่าทำไมไม่ไปละหมาดอ๋อเดี๋ยวไปละหมาดที่บ้านเพราะละหมาดอิชามีเวลาดึกๆเนี่ยถ้าท่านบอกว่าหมวกเป็นอาลามัตเป็นเครื่องหมายของความเป็นมุสลิมเนี่ยถ้าได้ยินเสียงอาซานต้องเดินไปละหมาดเลย แต่นี่เราจะเห็นว่า ท่านจะใส่หมวกไม่ใส่หมวกก็ตามแล้วถ้าหากว่าได้ยินเสียงอาซานแล้วท่านยังไม่ไปละหมาดนะท่านพี่น้องนะ มันก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้เรียกร้องได้เชิญชวนพวกเรานะท่านพี่น้องครับ ให้ทำการละหมาดเนี่ยในสภาพที่เป็นญะมาอะห์ก็คือการรวมกัน เพราะในหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีเนี่ยได้กล่าวว่ามันศ็อลลาฟิลญะมาอะติอัรบะอีนะเยามันลัมตะฟิตุรอกอะตัน ใครก็ตามเนี่ยท่านพี่น้องที่ ได้ทำการละหมาด ในสภาพที่มีการรวมกันก็คือละหมาดญะมาอะห์เนี่ยท่านพี่น้องครับ40วัน ลัมตะฟิตฮูรอกอะตนก็คือว่าไม่ได้ขาดจากเขาหรือไม่ได้หลุดจากเขาเลยก็คือว่าเขาละหมาดครบ40วันเนี่ยญะมาอะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะบันทึกให้เขานั้นบารออะตัย สองการหลุดพ้นก็คือหนึ่งบารออะตันมินันนาร เขาจะเป็นบุคคลที่หลุดพ้นจากไฟนรกก็คือปลอดภัยจากไฟนรกวะบารออะตันมินันนิฟากแล้วเขาจะเป็นบุคคลที่ปลอดภัยจากการเป็นผู้ที่มีการหน้าไหวหลังหลอกก็คือมุนาฟิก จากอายะจากหะดีษต้นนี้ที่เล่ามาจากท่านอานัสบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซีนะท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า ในหะดีษต้นนี้ก็มีพี่น้องของเราเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นอย่างกับญะมาอะห์ตับลีก เขาจะมีการออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ที่เขาเรียกกันก็คือว่าทำไมต้องออก40วัน เขาก็บอกว่าถ้าออก3วันมันน้อยนั่นคือการฝึกถ้า40วันเนี่ยสามารถที่จะคงอยู่และคงทนได้แบบนั้นเนี่ยมีนักปราชญ์ท่านหนึ่งเขาให้ข้อคิดแบบนี้นะครับท่านพี่น้องครับว่า คนเนี่ยถ้า40วันสามารถที่จะอยู่ในรูปแบบ ที่มีการกำหนดหรือมีการวางไว้เนี่ยท่านจะไปเข้าค่ายท่านจะไปอยู่การทำงานกับบริษัทท่านจะไปอยู่อะไรก็ตามหรือท่านเดินทาง40วันด้วยกันเนี่ยจะรู้เลยว่าจะเป็นเพื่อนแท้หรือจะเป็นเพื่อนไม่แท้จะเป็นสามีภรรยากันหรือไม่เป็นกันเนี่ยหรือถ้าหากว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ฮัจญ์ท่านพี่น้องดูดิ ญะมาอะห์ตับลีกเขาก็วาง40วัน เวลาท่านพี่น้องไปทำฮัจญ์แท้เขาก็วาง40วัน บางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องไป40วัน และเวลาจริงๆแล้วท่านพี่น้องก็ได้ดูการอบรมการ สอนเรื่องของการทำฮัจญ์จริงๆมันจะมีระยะเวลาของมันก็คือถ้าเอาจริงๆก็คือประมาณวันที่7หรือวันที่8ถ้าเบาหน่อยก็คือสนามบินปิดวันที่3ก็คือเราไปวันที่3เสร็จก็วันที่13เสร็จแล้วฮัจญ์จริงๆมีแค่10วัน คนอาหรับก็มากัน10วันถ้านับสนามวันสนามบินปิดนะแต่ถ้าขั้นตอนมันจริงประมาณ7วันหรือ6วันเท่านั้นเอง ดังนั้นถามว่าทำไมเราต้องไป40วัน เหตุผลหนึ่งก็คือว่าคนเนี่ย ยังไม่เคยได้ละหมาดหรือยังมาละหมาดที่มัสยิดไม่ติด หรือยังไม่ค่อยไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิด เขาก็จึงเอาไปฝึกเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนว่าให้ไปสู่นครมะดีนะห์ก่อนแล้วก็มีหะดีษที่รับรองว่าคนที่ไปละหมาดแล้วก็เสร็จแล้วได้ละหมาด40วักตูหะดีษต้นแรก40วัน คนที่ได้ละหมาด40เวลา40วักตูติดๆกันเนี่ยท่านพี่น้อง ไม่ขาดแม้กระทั่งตักบีเราะตุลอิหรอมแรกของอิหมัมนะ เขาก็จะเป็นบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้รอดปลอดภัยจากการอาซาบการทรมาน ในขุมนรกเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็จึงเป็นการรณรงค์ว่า การเชิญชวนว่า ให้เราเนี่ยได้ไปละหมาด ญะมาอะห์ท่านจะไปที่นครมักกะฮ์จะไปที่มัสยิดที่มักกะฮ์หรือมัสยิดที่บ้านของเราเอาว่าให้ท่านไปละหมาดญะมาอะห์ให้ได้40วักตู ฉะนั้นเมื่อ40วักตูก็คือท่านพี่น้องวันละ5มันก็คือ8วัน แล้วท่านพี่น้องลองดูที่คนที่เคยไปทำฮัจญ์แล้วเนี่ยหรือญาติพี่น้องของท่านที่ไปทำฮัจญ์มาแล้วท่านลองถามสิครับว่าไปอยู่มะดีนะห์คนไทยจะอยู่กันกี่วัน8วัน ไม่มี ส่วนมากจะ9วัน กับ8วันครึ่งหรือถ้าอันนี้ก็คือ10วัน เพื่อต้องการจะให้ได้ละหมาดญะมาอะห์เนี่ย40วักตูที่มัสยิดนบี อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ดังนั้นเมื่อเราไปอยู่ตรงนั้น40วันนั่นคือเราเคยถือศีลอดในเดือนรอมฎอนคือการฝึก เมื่อฝึกแล้วท่านพี่น้องครับเขาก็ให้เราเอานำการฝึกเนี่ยมาใช้นอกเดือนรอมฎอนก็คือ11เดือนแต่ส่วนมากจะเหลว แต่นี่ก็ไปมักกะเหมือนกันไปทำฮัจญ์เขาก็จึงนำเราไปฝึกที่นครมะดีนะห์ก่อน9วันให้ได้ละหมาดญะมาอะห์40โดยมีหะดีษมาเป็นตัวกระตุ้น หลังจากนั้นก็ให้เราไปสู่นครมักกะแล้วก็บอกในนครมักกะละหมาดผลบุญ1วักตัวได้100,000แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นไปมุสดาลิฟะไปมีนาไปอาราฟะ แต่โดยรวมแล้วก็คือเราจะอยู่เกิน40วันเมื่อได้40วันแล้วนะท่านพี่น้องเราก็จะละหมาดทั้งนครมะดีนะห์กับการช่วงเดินทางระหว่างทางมักกะกับมะดีนะห์และก็ที่นครมักกะเนี่ย40วัน เราจะละหมาดญะมาอะห์แบบไม่ขาดเลย แล้วท่านพี่น้องคนที่ไปทำฮัจญ์เนี่ยถามว่าไปทำอะไร ไปทำฮัจญ์ ไปทำฮัจญ์ต้องการอะไรคำหนึ่งที่ต้องการคือได้กลับมาคือฮัจญ์ยันมาบรูรอน ฮัจญ์ที่อัลลอฮ์ทรงตอบรับอาลามัตของคนที่ทำฮัจญ์ตอบรับก็คือว่าท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านการปฏิบัติพฤติกรรมของท่านหลังจากการทำฮัจญ์เสร็จแล้วให้ดีกว่าก่อนที่ท่านจะทำฮัจญ์ ท่านพี่น้องดูดีนะ ก่อนที่ท่านจะไปทำฮัจญ์ท่านไม่เคยไปละหมาดมัสยิด ท่านไม่เคยไปละหมาดญะมาอะห์ท่านอาจจะละหมาดไม่ครบ5เวลาโดยซ้ำไปอัลลอฮ์มุสตาน แต่ท่านมีเงินท่านมีทรัพย์ร่างกายของท่านอัลลอฮ์กำหนดแล้วท่านไปทำฮัจญ์เขาจึงเอาท่านไปชุบผมขออนุญาตใช้คำว่าไปชุบที่นครมะดีนะห์ก่อน นั่นหมายความว่าที่นครมะดีนะห์ท่านเป็นคนที่ละหมาดครบแล้ว5เวลา ฝึกแล้ว10วันเสร็จแล้วเขาก็จึงนำท่านไปฝึกที่นครมักกะห์ก่อนที่จะไปสู่สมรภูมิการทำฮัจญ์ เมื่อทำฮัจญ์เสร็จแล้วท่านพี่น้องเขาจึงนำท่านกลับมาสู่ประเทศไทยก็หมายความว่าท่านจะต้องปฏิบัติให้ดีกว่าอยู่ที่นครมะดีนะห์ดีกว่าก่อนที่ท่านจะทำฮัจญ์ก็หมายความว่าเมื่อท่านกลับมาแล้ว ท่านจะต้องปฏิบัติให้ได้ดี ในสังคมบ้านเราอาจจะบอกว่า เป็นคำพูดที่อาจจะไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่ เราจะเห็นว่าคนที่อาจจะออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ที่เขาเรียกกันญะมาอะห์ตับลีก40วันก็มีคนกระแนะกระแหนว่า ออก40วันกลับมาถ้าเป็นคนอเลมละหมาดไม่ขาดนั่นแหละถูกแล้วท่านพี่น้องครับเขาไปมาเขาไปฝึกมาก็กลับมาอยู่ที่มัสยิดก็จึงมีการละหมาดเพื่อให้ติดเขาไปฝึกเพื่อให้กลับมาละหมาดให้ติดที่มัสยิด แล้วท่านล่ะ แล้วผมล่ะ ไปทำฮัจญ์มานะท่านพี่น้องทำไมกลับมาทำไมละหมาดไม่ติดอันนี้แหละเป็นเรื่องที่บอกเราต้องเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ ผมก็ไม่ได้ดีกว่าท่านท่านอาจจะดีกว่าผมก็ได้บางวันผมก็ไปละหมาดได้3บางวันก็ได้2แต่ไม่จำเป็นต้องระบุว่าต้องละหมาดที่มัสยิดนี้ เราอาจจะไปมัสยิดในกอไปมัสยิดในขอมัสยิดชื่อในงอ ไปมัสยิดไหนก็ได้แต่ให้ได้รู้ว่าวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยท่านพี่น้องครับพยายามให้ได้ละหมาดญะมาอะห์ให้ได้มากที่สุด จะที่โรงเรียนจะที่บาแลจะที่บ้านจะที่ไหนก็ตามให้ได้ขึ้นว่าชื่อว่าละหมาดญะมาอะห์ นั่นแหละคือการรณรงค์นั่นคือการเชิญชวนแต่ถ้าท่านพี่น้องไปทำฮัจญ์มาแล้ว ท่านพี่น้อง ไปฮัจญ์2ครั้งแล้วไป3ครั้งแล้วจะกี่ครั้งก็ตามแต่ถ้ายังไม่อยู่กับการละหมาดญะมาอะห์นะ ผมว่าท่านพี่น้องต้องทบทวนตัวเองใหม่แล้วแหละ คนที่มีตักวาคนที่มีสติคนที่มีความคิดนะท่านพี่น้องต้องคิดแล้วทบทวนใหม่ ฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่า ขออนุญาตนะท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องบางท่านอาจจะบอกว่านักศึกษาที่เรียนอยู่นครมะดีนะห์ที่ละหมาดญะมาอะห์ เพราะได้เงินเดือนจึงละหมาด ออกประเทศอื่นไม่ได้เงินเดือนไม่ต้องละหมาดอย่างนั้นหรือ คนนะท่านพี่น้องครับเราสู่อัลซอนคิดมองคนในแง่ลบ มองว่านักศึกษาที่อยู่นครมะดีนะห์ที่ละหมาดเพราะว่าได้เงินเดือนที่ไม่ตัดหนวดไม่ตัดเขาเพราะได้เงินเดือนท่านพี่น้อง ผมว่าอัลลอฮ์มุสตะอานขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์อัลลอฮ์ยาดีฮิมขออัลลอฮ์ทรงฮิดายะห์ให้เขาได้รับทางนำที่ถูกต้องใหม่เถิด การละหมาดนะท่านพี่น้องท่านลองดูผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้ฟังว่า นักเรียนนายร้อยจปรเนี่ยหรือนักเรียนนายร้อยตำรวจเนี่ย เวลาเขาแต่งชุดในเครื่องแบบฟอร์มของเขาเนี่ยท่านพี่น้องเป็นอย่างไร เขายืนทะลึ่งตึงตังเขายืนหัวเราะขำขันแม้กระทั่งผมเคยเห็นนะท่านพี่น้องบนรถเมล์เนี่ยมีที่นั่งเขายังไม่นั่งเลยเขายืนด้วยความสง่าของเขาป้ายรถเมล์เขายืนของเขาเพื่อที่จะรอคนที่มารับเขาหรือรอเพื่อนของเขาก็ตามมีที่นั่งเขาก็ไม่นั่งเพราะชุดมันบังคับเขาอยู่ ด้วยกับเกียรติของเขาด้วยกับกฎของเขาจะด้วยประการใดๆก็ตามมันดูความสง่าก็เหมือนกันถ้าเราเป็นมุสลิม เราจะเรียนประเทศไหนก็ตามถ้าเราบอกเป็นมุสลิมเมื่อถึงเวลาละหมาดท่านพี่น้องครับไปละหมาดไม่ต้องบอกแล้วว่าท่านจะเรียนประเทศไหนท่านจะไปละหมาดเพราะอะไร อัลลอฮ์รู้ แต่ถ้าหากว่าท่านไปมองคนอื่นในแง่ลบมองคนอื่นในทางร้ายนะท่านพี่น้องแล้วถ้ามันไม่เป็นจริงแบบนั้นน่ะเราเป็นคนที่ใส่ร้ายแล้วเรากำลังเป็นคนที่มองคนในแง่ลบ เรานั่นแหละกำลังรับบาปเต็มๆดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่บอกว่าการฝึกกับการละหมาดเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่เราต้องทบทวนตัวเรา และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแล้วก็บอกพวกเราว่าซึ่งท่านอิหม่ามบุคอรีได้บันทึกไว้ว่าละหมาดที่ถือว่าเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสำหรับคนมุนาเฟกนะ คนมุนาเฟกก็คนที่ไม่ได้ เชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าแต่ชอบปฏิบัติเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างภาพนบีอยู่ฉันก็ละหมาดนบีไม่อยู่ฉันก็ไม่ละหมาดเวลาคนเยอะๆฉันก็ละหมาดเวลากลับไปบ้านฉันไม่ละหมาดอันนี้แหละคือลักษณะของคนมุนาเฟก ฉะนั้นคนมุนาเฟกเวลาอยู่กับนบีนบีละหมาดฉันก็ละหมาดรอซูลละหมาดฉันก็ละหมาดซอฮาบะห์ละหมาดฉันก็ละหมาดแต่กลับไปบ้านฉันไม่ละหมาด ท่านพี่น้องเห็นไหมล่ะ ละหมาดสุนัต เวลามีงานคนเยอะๆก็ละหมาดด้วยเวลากลับไปบ้านสุนัตหลังอิชาก็ไม่มี หลังมักริบก็ไม่ทำเพราะอะไรมันไม่มีใครทำฉันก็ไม่ทำมันก็ไม่ต่างอะไรนะกับการที่จะบอกว่าเรากำลังเลียนแบบลักษณะของคนมุนาฟิก ดังนั้นท่านนบีจึงบอกว่าคนมุนาฟิกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสสำหรับเขากับการละหมาดสองเวลาก็คือละหมาดอิชากับละหมาดซุบฮี คือละหมาดฟะญัร เพราะมันเป็นในสมัยก่อนท่านก็ต้องย้อนกลับไปว่าในสมัยของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีไฟ ไม่มีไฟฟ้ามันก็มืดเมื่อมืดเดินมาละหมาดคนไม่เห็น มันก็เหมือนคล้ายๆว่าโชว์ไม่ได้แต่กลางวันเนี่ยมาละหมาดบ่ายมา อัสรีมามักริบมาเพราะมันยังไม่มืด มันมีคนเห็นไงก็เหมือนก็ได้คล้ายว่ามาละหมาดเพื่อให้คนโชว์เพื่อให้คนชมอันนี้คือลักษณะของคนอะไรครับคนหน้าไหวหลังหลอกเราอย่าเป็นเช่นนั้น และในหะดีษต้นนี้ท่านนบีจึงกล่าวว่าถ้าพวกเขารู้ว่าคุณค่าหรือความประเสริฐของละหมาดในอิชากับละหมาดฟะญัรเนี่ยนะมันมีมากมายเนี่ยเรื่องผลบุญคุณค่าของมันเนี่ยคานมาเนี่ยท่านพี่น้องครับเขายังต้องคานมาเลย ดังนั้นถึงเวลาแล้วท่านพี่น้องที่เราคงจะต้องมาบอกว่าเราไม่ใช่กลุ่มนั้นเราไม่ใช่กลุ่มนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องบอกว่าท่านเป็นมุสลิมหรือเปล่า ท่านเป็นมุมินหรือเปล่าท่านพร้อมที่จะมีตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์หรือเปล่าถ้าพร้อมท่านพี่น้องครับสละ เวลาที่อยู่ที่บ้านสละเวลางานในบ้านสละเวลากับการที่จะอยู่ในบริษัทถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินออกไปสู่มัสยิดถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินไปสู่สถานที่ละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าตัวผมและพี่น้องนั้นจงเป็นผู้ที่รักษาและปฏิบัติการละหมาดญะมาอะห์ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน